สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหุ่นยนต์นักบัญชี Yellow ตัวที่สี่นะครับซึ่งก็จะพัฒนามาจากหุ่นยนต์นักบัญชี Yellow ตัวที่หนึ่งนะครับก็เป็นการเอาบิลต่างๆนะครับมาสแกนแล้วก็ให้ออกข้อมูลใน Excel แล้วก็เป็นประโยชน์กับนักบัญชีในงานบัญชีอาอาจารย์เจี๊ยบอันนี้มันช่วยในงานบัญชีอะไรตรงนี้
ค่ะอาจารย์ก็คือสำหรับกลุ่มคนนะคะที่ไม่ได้ลงทุนในเรื่องของซอฟต์แวร์บัญชีค่ะอาจารย์
ไม่มีซอฟต์แวร์บัญชี
ถูกค่ะไม่มีซอฟต์แวร์บัญชีแต่ต้องการที่จะยื่นภาษีได้ด้วยตัวเองค่ะอาจารย์แต่
อ่ะแล้วไงอีก ยื่นภาษีอะไร
ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
ภาษีมูลค่าเพิ่มก็เป็นรายงานภาษีซื้อภาษีขายภพสามศูนย์
ใช่ ใช่ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบพูดถึงตัวไหน
เอ่อก่อนที่จะไปยื่นแบบภพสามสิบก็ต้องมีการทำรายงานภาษีซื้อรายงานภาษีขายก่อน
ครับ
นะคะซึ่งคนที่ไม่มีโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปเนี่ยนะคะเวลาที่เขาทำรายงานภาษีซื้อภาษีขายก็จะไปกรอกข้อมูลเอาบิลเนี่ยไปคีย์ทีละใบทีละใบลงใน Excel ค่ะอาจารย์
อืม
หรือเขียนด้วยมือหรือ ทำด้วย Word อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้รายงานภาษีซื้อภาษีขายออกมา
ครับ
แล้วค่อยไปกรอกในแบบภพสามสิบแล้วก็ยื่นให้กับกรมสรรพากรต่อไปค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้ค่ะจะมาช่วยงานในส่วนที่จัดทำรายงานภาษีขายค่ะ
แปลว่าหุ่นยนต์ตัวนี้จะช่วยสำหรับกิจการที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลก็ได้ที่คุณไม่มีซอฟต์แวร์และคุณอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ใช่ค่ะอาจารย์ก็คือหุ่นยนต์เนี่ยจะไปเอาตัวเลขเอาตัวหนังสือที่อยู่ในบิลขายแต่ละใบเลยนะคะมาลงในรายงานภาษีขายแต่ละช่องในรูปแบบที่สรรพากรกำหนดเอาไว้โดยที่คนไม่ต้องทำเลยนะคะเก็บข้อมูลมาลงทีละช่องทีละช่องทีละช่องให้เราเลยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการแจ้งเราผ่านทางไลน์หรืออีเมลนะคะว่าเออเนี่ยได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็มาตรวจดูค่ะว่าสิ่งที่เขาได้ทำงานไว้เนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะหรือทำแล้วคอมพิวทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แปลว่าช่วงที่เรากดสั่งให้เขาทำงานให้หุ่นยนต์ทำงานเนี่ยเราก็ไปทำนู่นทำนี่ได้
ใช่ค่ะ
และเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เรามันจะมาสั่งแจ้งเตือนเราในโทรศัพท์เลยว่าเสร็จแล้วเราค่อยเดินกลับไปเอาข้อมูลนั้นมาใช้งานต่อ
ใช่ค่ะเราก็มาเปิดในไฟล์ Excel ของเราว่าหุ่นยนต์เนี่ยมีการเก็บข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของกระดาษเนี่ยนะคะเอามาลงใน Excel เนี่ยถูกต้องครบถ้วนไหมค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาให้ดูประสิทธิภาพของมันนะฮะจากการกดคลิกเดียวแล้วมันก็ทำงานให้เราเลย
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับด้วยใบ กำกับภาษีขายเนี่ยยี่สิบใบนะครับ
ค่ะ
เริ่มทำงานแล้วนะครับ คลิกแล้วหุ่นยนต์มันก็จะเรียกบิลออกมานะฮะแล้วมันก็จะคลิกแทนเราหมดเลย
เนี่ยค่ะก็เริ่มเก็บข้อมูลนะคะทีละใบทีละใบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขที่เอกสารชื่อลูกค้านะคะ จำนวนเงินภาษีต่างๆเก็บทีละใบเปิดทีละใบเนี่ยขึ้นมา
สังเกตดูนะมันจะมาสแกนตรงนี้ก่อนช่วงบน
ค่ะ
ใบกำกับภาษีขายนะฮะเนี่ยมันจะสแกนมันเองเลยเอาตัวเลขตรงที่มันต้องการ
เสร็จแล้วใบหนึ่ง
ครับ
ใบถัดมา
นะสแกนข้างล่างนะด้านล่าง
อ่ะเสร็จละอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไปใบถัดไปเพียงเงี้ยผับไปเรื่อยๆเนาะ
อันนี้ก็คือ สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยคนไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะคนแค่สั่งมันทำเฉยๆมันทำของมันเองนะครับก็ใช้เวลาประหยัดไป ครึ่งหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ปกติหนึ่งบินเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบคนใช้เวลาในการคีย์องค์ประกอบที่จะทำในรายงานภาษีขายกี่นาที
ประมาณหนึ่งนาทีค่ะอาจารย์
ประมาณหนึ่งทีผมทำค่าเฉลี่ยแล้วนะสำหรับการใช้หุ่นยนต์นะประมาณสักสามสิบวิ
อือฮึ
และแม่นยำเป๊ะ
ค่ะอาจารย์
นะฮะตัวไหนที่ไม่แม่นยำเนี่ยเราจะให้มันมาเก็บไว้ในโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งที่มันมีปัญหาในเรื่องของบิลอาจจะมีปัญหาแล้วมันไม่สามารถอ่านได้ตรงนี้เราก็จะมาแก้ไขเป็นบางจุดคือเป็นค่า error นิดหน่อยเท่านั้นเองนะแต่ส่วนใหญ่นั้นใช้งานได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็กำลังไล่อยู่นะฮะ ก็มีหลายบิล มีหลายบิลดังนั้นก็จะช่วยคนทำงานบัญชีไม่ว่าจะเป็นนักบัญชีหรือผู้ประกอบการเนี่ยให้ประหยัดเวลาแล้วก็มีผลงานที่ออกมา แม่นยำถูกต้อง ไม่ต้องไปคอยว่าพนักงานแล้วว่าเฮ้ยทำไมคีย์วันนี้คุณใจอยู่กับเนื้อกับตัวไหมทำไมคุณคีย์ผิดคีย์ถูกตัวเลขหรือตัวหนังสืออะไรประมาณนี้ไม่ต้องละใช้หุ่นยนต์เลยเพราะมันเอาออกมาจาก เอกสารจริงๆเลยที่เรามีให้นะฮะดึงออกมาเลย มีแบบไหนออกแบบนั้นใน Excel รายงานภาษีขาย ก็ยังอัดดังแล้วมาแล้ว เนี่ยนะฮะมันจะขึ้นมาเตือนเลยครับ จะขึ้นมาเตือนบอกผมเลยว่าโอเคเสร็จแล้วนะ ให้รู้เลยนะฮะพอเสร็จแล้วเราก็ไปดูครับว่าผลงานมันมันโม้เราหรือเปล่าว่าเสร็จ
ค่ะเราก็จะไปเปิดใน
อ่าเอาดูตัวคอมพิวต์ก่อนไหม
อ่าค่ะ ค่ะดู complete
นี่นะฮะ บิลบิลที่เสร็จแล้วมันจะมากองกันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าโอเคแล้วมันจะมีค่า error ที่เราสมมุติว่าให้มัน error ขึ้นมานะฮะอ่ะลองไปดูตัว error จะมีอยู่สามใบนะที่เราตั้งใจว่าเออในบางครั้งใบต่างๆมันอาจจะมีการ เอกสารมันไม่สมบูรณ์หรือไม่เหมือนกับที่เราตั้งเอาไว้นะฮะเราก็เลยทำให้มันไปอยู่อีกกล่องหนึ่งขึ้นมาแล้วตรงนี้อาจจะต้องการคนไปคีย์เพิ่มเติมนะครับอ่าไหนขอดูผลงานหน่อยฮะหุ่นยนต์ อ่านี่ฮะ report รายงานภาษีขายอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
นี่คือหน้าตาของรายงานภาษีขายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์รายงานภาษีขายนะคะของบริษัท Yellow Training เนี่ยนะคะที่เราเอามาทดสอบดูนะคะว่าเวลาเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่มาที่แตกต่างกันใบเล็กใบใหญ่คนละเดือนคนละวันเนี่ยพอมันมาอยู่ในรายงานภาษีขายเนี่ยมาไหมอย่างเงี้ยค่ะมี error อะไรบ้างนะคะก็จะเก็บทั้งข้อมูลที่เป็นเลขที่วันที่ชื่อลูกค้า
ครับ
ที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีสำนักงานใหญ่หรือสาขามูลค่าก่อนแวตแล้วก็แวตและรวมแวตให้เราเลย
เลื่อนลงมาหน่อยนะฮะให้ดูครบๆอ่ามันก็จะตรงนี้นะมันจะเก็บมาให้หมดเลย
ใช่ค่ะอาจารย์
ซึ่งตัวเลขไม่ต้องมากังวลใจนะมันแม่นเป๊ะฮะโดยเฉพาะเป็น
คือ
ภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนี่ชัดเจนแน่นอน
ค่ะ โดยแบบเราไม่ต้องมาคอยกังวลใจเลยนะ อันเนี้ยพูดจากประสบการณ์จริงนะคะอาจารย์ คือเราใช้คนทำงานนะคะ
อืม
เวลาเราเราดูบิลที่เป็นไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PDF หรือกระดาษเนี่ยนะคะ เราก็จะมาคีย์ข้อมูลไม่ว่าจะไปคีย์ใน Excel หรือว่าจะไปคีย์ในโปรแกรมบัญชี เวลาคีย์เนี่ยมือเราเนี่ยค่ะอาจารย์ลั่น
มือลั่น
<laughs> ชอบไปกดตัวเลขผิดอย่างเงี้ยค่ะ อย่างถ้าเกิดตัวเลขเป็นเลขเลขห้าก็ชอบไปกดเป็นเลขแปดเพราะว่ามือมันจะขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
ทำให้ตัวเลขที่ออกมาเพื่อยื่นภาษีเนี่ยผิดพลาดอยู่เป็นประจำเลย แต่ถ้าเกิดเราใช้หุ่นยนต์ทำงานนะคะ ไม่ผิดคือตัวเลขในบิลมาไง เก็บตัวเลขนั้นมาทำให้เราเลย
อืม
เพราะฉะนั้นค่าความผิดพลาดตรงนี้ก็จะลดลงอย่างมากเลย นอกจากจะว่าทำงานได้เร็วกว่าคนแล้วนะ ความผิดพลาดก็ยังลดลงด้วยค่ะ คือไม่มีเลย
ครับโอเคนะฮะนี่ก็คือหุ่นยนต์นักบัญชี Yellow ตัวที่สี่นะครับแต่ผมว่าหุ่นยนต์ ตัวต่อต่อไปมันจะแข็งแกร่งทำงานได้อย่างชัดเจนนะอันนี้ก็ก็ได้แล้วบางส่วนแต่ผมคิดว่ามันยังไม่ว้าวมากผมคิดว่ามันจะต้องว้าวมากกว่านี้ก็คือมาทำงานแทนนักบัญชีในบางส่วนใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะอาจารย์
นะก็นักบัญชีก็เอาสมองไปทำอย่างอื่นนะสำหรับในเรื่องของงานที่ทำซ้ำก็ให้หุ่นยนต์ช่วยคุณละกันประหยัดเวลาแล้วก็แม่นยำ
ค่ะ